บาริสต้า พาเที่ยว สวัสดีค่ะทุกคนน้องนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ครั้งนี้น้องบินกับสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์บินขึ้นมาสักพักก็จะมีอาหารเช้ามาให้นะคะ มื้อนี้ก็จะมีแตงโม ไข่หวาน สลัด เค้กไข่ ข้าวหน้าไก่ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนน่านฟ้าของประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ อีกสักพักเครื่องก็จะ landing ลงที่สนามบินนาริตะค่ะ กัปตันเที่ยวบิน PR 733 landing ได้นิ่มมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องกำลังเดินไปที่ตม.เพื่อตรวจเอกสารก่อนเข้าเมืองค่ะ พอผ่านตม.มาน้องไปซื้อตั๋วรถไฟ เคเซสกายไลเนอร์เพื่อเดินทางต่อไปที่สถานีโอเอโนะหลังจากที่ผ่านประตูเก็บเงินมาแล้วให้มองซ้ายมือแพลตฟอร์มที่ 1 เดินตามป้ายเคเซสกายไลเนอร์ลงบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ จะเจอป้ายเคเซสกายไลเนอร์จะมีป้ายบอกที่พื้นและข้างบนเลยนะคะ หลังจากนั้นจะมีstaff คอยให้คำแนะนำก่อนขึ้นรถไฟอีกครั้งค่ะ
ございましたら、そちらも合わせてご利用ください。ご協力お願い。
รถไฟเคเซสกายไลเนอร์ใช้เวลาเดินทางจากสนามบินนาริตะถึงสถานีอูเอโนะใช้เวลาเพียง 45 นาทีเองค่ะ เร็วมาก
まもなくドアが閉ま
พอถึงสถานีอุเอโนะเราจะต่อรถไฟไปสถานีอากิฮาบาระโดยใช้รถไฟสายฮิบิยะไลน์ค่ะ หลังจากลงจากรถไฟนะคะ น้องใช้ทางออกผิดค่ะ จริงๆแล้วจะต้องใช้ทางออกที่ 5 นะคะทุกคน เพราะจะใกล้กับโรงแรมอากิฮาบาระมากกว่าทางออกนี้ค่ะ ตอนนี้น้องก็ถึงย่านอากิฮาบาระแล้วนะ เดินตรงไปข้างหน้าแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอโรงแรมที่น้องจะพักกันแล้วค่ะ ถึงแล้วโรงแรมวอชิงตันอากิฮาบาระนะคะ น้องจะนอนพักที่โรงแรมนี้ทั้งหมด 10 คืนค่ะ เดี๋ยวน้องจะขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น 3 นะคะ เพื่อไปเช็คอินเข้าพักกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะคะทุกคน พอเปิดม่านมาคือ location ดีมากค่ะทุกคน ตรงข้างหน้าก็จะเป็นตึกโยโดยาบาชินะคะทุกคน ข้างล่างก็จะมีขนมขายเยอะแยะเลยค่ะ
ありがとうございます。
สวัสดีเช้าวันแรกของการเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ วันนี้น้องจะไปเที่ยวกันที่ย่าน Yanaka kinza โดยขึ้นรถไฟจากสถานีอากิฮาบาระไปลงที่นิปโปรินะคะ ตอนนี้น้องกำลังจะเดินออกจากสถานีนิปโปรินะ พอเดินออกมาลมแรงและหนาวมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้อากาศก็น่าจะประมาณ 5 องศานะ พอเดินมาสักพักก็ถึงป้าย Life Dog นะคะทุกคน เป็นจุดแลนด์มาร์คของนักท่องเที่ยวที่มาถึงแล้วเนี่ยจะต้องแวะมาถ่ายรูปกันค่ะ ย่านนี้ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ไม่ใหญ่นักนะคะทุกคน แต่แฝงไปด้วยกลิ่นอายเมืองเก่าในยุคเอโดะ และที่สำคัญเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางโตเกียวด้วยนะคะ สามารถเดินทางมาได้สะดวกค่ะ สัญลักษณ์ของย่านนี้ก็จะเป็นบันไดที่สวยงามนะคะทุกคน ที่เรียกกันว่าบันไดยูยากิดันดัน Yanaka kinza นะคะ เป็นแหล่งรวมอาหาร ขนมและของฝากน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ ราคาก็ถูกด้วยนะ เป็นถนนเล็กๆ สองข้างทาง มีอาคารเก่า ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นร้านค้า ร้านขนม คาเฟ่เล็กๆ และที่พูดไม่ได้เลยก็คือสองข้างทางเนี่ยจะมีของฝากที่เป็นสัญลักษณ์ของแมวเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะ น้องก็เลยได้ถุงมือน้องแมวมา1คู่ค่ะทุกคน แต่เสียดายนะคะ วันนี้น้องมาวันธรรมดานะคะทุกคน ร้านค้าส่วนใหญ่ก็เลยจะปิดค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ก็ถ่ายรูปสะดวกดีนะคะ ไว้มีโอกาสคราวหน้าก็จะมาแก้ตัวใหม่นะคะ หลังจากเก็บรูปที่ยานากะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะไปหาอะไรร้อนๆกินที่อูเอโนะกันค่ะ น้องขึ้นรถไฟมาลงที่สถานีอูเอโนะนะคะ
นี่เป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นผู้ประสบภัยก็ไม่รู้
มุกผู้ประสบภัยก็มา
พอเดินฝ่าลมหนาวมาก็มาเจอร้านนี้ค่ะ เป็นราเมงที่อยู่แถวย่านอาซากุสะนะคะทุกคน ก่อนจะกลับที่พักนะคะ น้องก็ได้แวะที่ตึกทาเคยะนะคะ เพื่อหาอะไรกินกันตอนค่ำนะคะทุกคน ที่นี่ของราคาถูกมาก แล้วก็ของเยอะมากเลยค่ะทุกคน
おすすめは、恵方巻き。サミットツマン盛りのお巻きをご用意いたしました。
โอ้โห
ツマン盛りのお巻き、お渡し当日にご予約丁寧に巻いています。ご予約承り締め切りは、ぜひご利用ください。
และนี่ก็คืออาหารที่น้องเลือกมากินกันคืนนี้ค่ะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคน พรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ สวัสดีเช้าวันที่2ค่ะทุกคน ตอนนี้น้องอยู่กันที่สถานีชินจูกุนะคะ วันนี้จะเดินทางไปที่คาวากุจิโกะไปดู Fuji San กันค่ะทุกคน ตอนที่น้องไปถึงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนญี่ปุ่นเขาไปทำงานกันนะคะ ก็เลยจะเห็นผู้คนมากมายเหมือนในคลิปเนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนประเทศญี่ปุ่นนี่คือเป็นประเทศที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ เราก็ยืนงงกันสักพักว่าจะหาทางไปขึ้นรถไฟกันที่ไหน หาทางไปสักพักก็เหลือบไปเจอป้ายบอกทางที่อยู่ข้างล่างทางเดินค่ะ ป้ายจะเขียนว่า for Otsuki to Mr. Fuji นะคะทุกคน เราก็เดินตามป้ายสีน้ำเงินนี้ไปเลยค่ะ วันนี้ต้องเดินทางเช้านะคะ ก็เลยซื้อเบนโตะมากินบนรถไฟกันค่ะ ตอนแรกดูที่หน้ากล่องนะคะ คิดว่าเป็นข้าวหน้าหมูนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่ค่ะ มันคือข้าวหน้าหอยนะคะ
อร่อยไหม
ได้อยู่
ไหนขอดูหน่อย
หอย เห็นรูปแล้วก็หมูเนี่ยดูก่อน
อร่อยใช่ไหม
อร่อยได้ วันนี้นะคะ เราจะขึ้นกระเช้าโรปเวย์ไปชมวิวจุดที่ 9 นะคะ แล้วก็จุดที่ 20 สวนโออิชิปาร์คกันนะคะทุกคน เราจะเดินทางกันด้วยรถมินิบัสสายเรดไลน์ วันนี้น้องใช้บัตรพาสโมแตะเพื่อจ่ายเงินก่อนขึ้นและตอนลงรถบัสนะคะ พอเรามาถึงจุดชมวิวที่ 9 กันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องซื้อตั๋วกับตู้กดตั๋วอัตโนมัตินะคะ ราคา 900 เยนต่อคนนะคะ แล้วก็รอคิวขึ้นกระเช้าได้เลยค่ะ ส่วนมากก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวเกาหลีกับจีนนะคะ ทุกคนที่ลงมา ถึงคิวน้องขึ้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนนะคะ
展望台のうさぎ神社では、天上山展望台にもご案内いたしますが、展望台のうさぎ神社では、ゆっくり山頂でのひとときをお楽しみください。Please enjoy your time of the sun.
โชคดีนะคะที่วันนี้ฟ้าเปิดเห็น Fuji San เต็มๆตาเลยค่ะทุกคน พอเราถ่ายรูปเก็บภาพกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็ลงกระเช้าเพื่อไปรอรถบัสนะคะ
You can enjoy a different
จุดต่อไปที่เราจะไปนะคะทุกคนก็คือจุดชมวิวที่ 20 นะคะสวนโออิชิปาร์คจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นิยมนะคะ ที่นักท่องเที่ยวจะชอบมาถ่ายรูปกันนะคะทุกคนน้องเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าน้องจองตั๋วรถไฟไว้เนี่ย5:45นะคะ ถ้าเช้ากว่านี้ก็คือมีตกรถไฟแน่นอนค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันที่ 3 ค่ะทุกคน วันนี้น้องจะไปที่ Gala yuzawa นะคะ น้องใช้สายรถไฟทานิกาวะนะคะ เพื่อไปลงสถานี Gala yuzawa ค่ะ ขบวนที่น้องนั่งครั้งนี้นะคะ น้องได้ซื้อตั๋วและ reserve seat ที่นั่งจากสนามบินนาริตะที่บูธของ JR ค่ะ บูธนี้จะอยู่ติดกับบูธของ KC Skyliner เลยนะคะ ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยน้องยกให้เป็นที่หนึ่งในใจเลยค่ะสำหรับการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว หลังจากรถไฟเคลื่อนขบวนที่สถานีอิชิโกะยูซาวะระหว่างที่ไปสถานีสุดท้าย Gala yuzawa เราก็จะเห็นวิวหิมะที่ตกก่อนหน้านี้เต็มภูเขาเลยค่ะ มันเป็นวิวที่สวยจริงๆนะ อยากให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยตาตัวเองมากๆเลย พอขึ้นบันไดเลื่อนมาก็จะเจอป้ายยินดีต้อนรับเป็นภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน พอขึ้นมาเราก็จะหาจุดซื้อตั๋วเพื่อจะขึ้นกอนโดล่าไปเล่นหิมะกันข้างบนนะคะสำหรับใครนะคะที่จะเล่นสโนว์บอร์ดสกีบอร์ดนะคะ ก็จะมีป้ายสแกนนะคะ ให้เราสแกนผ่านทางมือถือนะคะว่าเราจะเช่าอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องไม่ได้เล่นนะคะ น้องก็จะเช่าแค่รองเท้าบูทกันลื่นนะคะ เพื่อไปถ่ายรูปกันข้างบนค่ะ ระหว่างที่น้องเดินไปกระเช้ากอนโดล่านะคะ ก็จะมีห้องน้ำไว้บริการอีกหนึ่งจุดค่ะ ส่วนล็อกเกอร์สำหรับเช่าเก็บของขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปชั้น 2 เลยค่ะ
หิมะมันสวยขนาดนี้ หิมะฟูมาก
ทุกคนดูมีความสุขกับการที่ได้มาเห็นหิมะครั้งแรกมากๆเลยค่ะ ถึงแล้ว Gala yuzawa น้ำแข็ง เหมือนหิมะตกเลยอ่ะ เหมือนหิมะตก ใช่ปะ ปล่อยๆปะ ใช่ไหมฝนหรือหิมะ อยากเล่นนะ อยากเล่นอยู่นะ ดูแลตัวเองนะ <laughs> ดูแลตัวเองด้วยนะ เป็นน้ำเลยนะคะ
ฮัลโหล
พาคุณชายไปเช่ากางเกงค่ะ มาแล้ว กลัวกางเกงเปียก <laughs> อุปสรรคเยอะจริงๆ
ไม่ใช่ทรายนะว่าเล่นทางไหนก็ได้
<laughs> เอ้ยไม่ใช่อุปสรรคดิ เขาเรียกว่าอะไรวะ ประสบการณ์ชีวิตเว้ย ฝนก็ตก Gala yuzawa พาคุณชายไปเปลี่ยนกางเกง ไปเช่ากางเกง เพราะว่าคุณชายไม่ได้เช่ามา ขึ้นมาแล้วแล้วก็ต้องลงไปใหม่ บ่นค่ะบ่น วันนี้ฟ้าไม่เปิดนะคะ มีฝน ถึงข้างล่างแล้วนะคะทุกคน พอลงทะเบียนเช่าชุดกันเสร็จแล้ว เราก็มาจ่ายเงินกันที่ตู้จ่ายเงินอัตโนมัตินะคะ ตู้จะมีภาษาไทยด้วยนะ ทำตามขั้นตอนแล้วจ่ายเงินได้เลยค่ะ โอเค finish <laughs> ยินดีด้วยนะเอกวิทย์คุณได้เล่นสโนว์บอร์ดแล้วจ้า นี่น่าสนุกอ่ะเธอน่าสนุกอ่ะ <laughs>
Yeah, so we'll
เออ อย่างนั้นแหละ เอ้ย พอพอ ระหว่างทางลงจากกอนโดล่านะคะ ฝนก็จะเริ่มตกแรงแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องมีความสุขและสนุกมากๆเลยค่ะ ได้เปิดโลกกว้างและได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนค่ะ EP ต่อไปน้องจะไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ทุกคนฟังใน EP หน้านะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ